หม่อมฉันนำหีบทองที่พระองค์ท่านเคยได้มอบให้กับหญิงราณีมาถวายคืนนะพะยะค่ะ
นำทองมาคืนเราอัศนัย
พะยะค่ะ
เพราะอะไรกันนายธนู ทองหีบนี้เราได้มอบให้กับราณีพระคู่มั่นของเราไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ นายธนูกลับนำทองมาคืนเราอัศนัย มันเพราะอะไรกัน บอกเราได้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
องค์หญิงราณี ทรงทนไม่ได้ ที่จะต้องแต่งงานกับพระองค์ท่าน บัดนี้องค์หญิงราณี ทรงกลั้นใจตายแล้วพะยะค่ะ
ราณี
สร้างความเสียใจกับราชบุตรอัศนัย พระองค์จะรู้หรือไม่บุคคลที่มากราบทูลให้กับพระองค์ได้ทรงทราบ เขาคือพระราชธิดานามว่าราณี
น้องราณี ถึง จุด ฟังแล้วแทบหยุด หายใจ โอรสกษัตริย์ อัศนัย นั้นแทบหัวใจ หยุดนิ่ง เหมือน ถูกหอก ตอกหู เหมือนถูกตะปู ตอกเล็บ เหมือนนิ้วเนื้อ ถูกเข็มเหน็บ มันแสบอักเสบ หลาย สิ่ง เหมือนทศกัณฐ์ ก่อเรื่อง ขึ้นในเมืองลงกา แต่เขาทำ กับสีดา แต่ฉัน มาฆ่าผู้หญิง เธอเจ็บปวด ไม่บวชชี เธอคิดหนี ไปคนละชาติ เธอยอมตาย ไม่อนุญาต แม่ องอาจ อย่างยิ่ง เธอเกลียดฉัน เธอกั้นใจ เธอหนี ฉันไป จริงๆ ขอบใจมากนะนายธนู ที่เจ้าได้นำทองหีบนี้มาคืนเราอัศนัย แต่ว่าเราอัศนัยได้มอบทองหีบนี้ให้กับราณี พระคู่มั่นของเราไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะไม่ขอรับทองหีบนี้คืน เราขอมอบทองหีบนี้ให้กับเจ้า แล้วแต่บุญวาสนา ว่าทองหีบนี้จะเป็นขององค์กษัตริย์ศรีรัตนา หรือว่าเป็นของเจ้าก็แล้วกันนะนายธนู
ขอประทานมากพะยะค่ะพระองค์ท่าน
ราณีคงจะรังเกียจเรามากสินะ ถึงกับกลั้นใจตาย เพื่อหลบหนีพิธีแต่งงาน น่าเสียดายยิ่งนัก ที่ราณีมองข้ามความรักของเราไป ถึงแม้ว่าร่างกายเราจะทุพพลภาพ ต้อยเปลี้ยเสียขา แต่หัวใจของเรา มันหาได้พิการไหม ความรักของข้า อาจจะยังไม่มีค่าพอที่จะเหนี่ยวรั้งจิตใจของราณีเอาไว้ได้ ขอให้เจ้าจงรับรู้เอาไว้นะราณี ถึงแม้ว่าเจ้าจะหนีตายจากข้าไปแล้ว แต่ข้าอัศนัย ก็จะขอรัก และก็คิดถึงแต่เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น หากแม้ว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราทั้งสอง ได้เกิดมาเป็นคู่กันเถิดนะราณี ขอบใจเจ้าอีกครั้งหนึงนะนัทนู
พะยะค่ะ
ที่เจ้าได้นำข่าวเรื่องนี้มาทูลให้เราได้รู้ก่อน ถ้าหากว่าเราอัศนัย ได้รู้ข่าวเรื่องนี้ในวันงานแต่งงาน เราอัศนัยคงจะทำใจยอมรับความจริงไม่ได้ ขอบใจเจ้ามากนะ
ไม่เป็นไรพะยะค่ะ
เจ้าอย่าเพิ่งเดินทางกลับไปที่ศรีรัตนาเลย ตะวันตกดินแล้วมันเดินทางลำบาก เอาไว้พรุ่งนี้รุ่งเช้า เจ้าค่อยเดินทางก็แล้วกันนะ
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ที่พักของเจ้า อยู่ทางด้านโน้นนะ นายธนู เชิญตามสบาย
ถ้าหากว่าองค์หญิงราณีได้รู้ คงจะซาบซึ้งในน้ำพระทัยไม่น้อย เกล้ากระหม่อมฉันทูลลาพะยะค่ะ